ข้าพเจ้า
ขอถวายสักการะ
ขอถวายสักการะ
ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า
ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า
ถวายแด่เทพเทวาในอนันตจักรวาล
ในอนันตจักรวาล
ในไตรโลกธาตุ
ในไตรโลกธาตุ
ข้าพเจ้าขอถวายสักการะ
ข้าพเจ้าถวายแก่ท่านพระภูมิ
ท่านชัยมงคล
ท่านชัยมงคล
ท่านเจ้าที่
ท่านเจ้าที่
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวาระนี้
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวาระนี้
ขออุทิศเป็นสักการะบูชา
อยู่
ณพรรคประชากรไทย
ณพรรคประชากรไทย
และสถานที่อันเป็นมงคล
และสถานที่และขอให้พรรคประชากรไทยแห่งนี้
และบรรพบุรุษหัวหน้าพรรคประชากรไทย
และบรรพบุรุษหัวหน้าพรรคประชากรไทย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่คุ้มครองสถานที่แห่งนี้
ที่คุ้มครองสถาน
เลิกเบิกไทย
ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย
ขอท่านท้าวไทย
ขอท่านท้าวไทย
สิ่งใดอันประเสริฐ
สิ่งใดอันประเสริฐ
พิธีณกาลบัดนี้เถิด
ทำพิธีณกาลบัดนี้เถิด
นี่ก็เป็นวันดีวันหนึ่งของพรรคประชากรไทยนะครับบวงสรวงนะครับเสริม ดวงของพรรคในช่วงเช้านะครับแต่ช่วงบ่ายเราก็มี งานแถลงข่าวนะครับ ที่ โรงแรมทาวน์อินทาวน์ครับประสงค์ของเราก็คือหนึ่ง ก็เพื่อที่จะ เปิดตัว พรรคประชากรไทยให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่า ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้พรรคประชากรไทยเรา พร้อมที่จะมาสู้ศึกกับทุกพรรคการเมืองแน่นอนนะครับและก็พรรคประชากรไทยเรามีอะไรดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแน่นอนครับ สำหรับพรรคประชากรไทยก็เป็นพรรคเก่าแก่อันดับ2นะครับรองจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคประชากรไทยก็ มีความมุ่งมั่นแน่วแน่นะครับที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อความอยู่ดีกินดีให้กับพ่อแม่พี่น้องกับประชาชนนะครับในโอกาสนี้พรรคประชากรไทยนะครับซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่นะครับพรรคเก่าแก่ของพรรคประชากรไทยได้สร้างมาตรฐานไว้สูงเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนไทยนะครับ ก็เตรียมที่จะรับนโยบายดีๆ ของพรรคประชากรไทยนะครับ สู่อ้อมอกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นพรรคประชากรไทยในวันนี้เราพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่จะสู้ศึกการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ตรีเพชรพรหมนิติพันธ์ครับอดีตสสนครราชสีมาสสเขตนะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมจากท่านหัวหน้าพรรคเมื่อกี้นิดหนึ่งก็คือว่า พรรคเราเนี่ย วันนี้ เป็นพรรคเก่าแก่ แต่ว่าไม่ใช่พรรคที่ big name อะไรนะฮะแต่ว่า เรา ไม่ได้คำนึงถึงว่า big name หรือไม่ big name แต่เราจะทำให้เป็นพรรคที่มี big quality นะครับและ big hope สำหรับประชาชน คือเป็นพรรคที่จะต้องเอาคนมีคุณภาพมาสู่ การเมืองมาสู่ประชาชน แล้วก็ เราไม่อยู่ในความขัดแย้งของพรรคใดทั้งสิ้น นะครับ ตั้งใจจะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ นะครับ ให้คนทุกฝ่ายทุกพรรคเนี่ยมีความสามัคคีกันก็คือประชาชนทั้งหมดของประเทศน่ะก็คือประชาชนของพวกเราทุกคนนะครับ ก็คงจะฝากพี่น้องประชาชนให้ช่วยพิจารณาเพราะเราส่งคนคุณภาพไปให้ท่านแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิงพิชยาธรรมเบติกุลนะคะ อยากจะเชิญชวนเยาวชนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอายุตั้งแต่ กี่ขวบขึ้นไป หรือว่าจะเป็นอายุรุ่นใหญ่ ๆ ก็ตามนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาสนับสนุนนะคะพรรคประชากรไทยนะคะ เป็นประชากรที่มั่นคง แล้วถ้าคุณเลือกพรรคประชากรไทยนะคะ ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเตชะสิทธิ์ดนตรีลักษณ์ต่อนะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคประชากรไทยพิจิตรเขต2นะครับ และเป็นรักษาการตำแหน่งโฆษกพรรคประชากรไทยนะครับ วันนี้ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มา ร่วมสนับสนุนพรรคประชากรไทยของเรานะครับ เราเป็นพรรคเก่าแก่ลำดับต้นๆของประเทศไทยยังไงก็ขอฝากพรรคประชากรไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสินธรรมปัญญาวรชาตินะครับ ว่าที่ผู้สมัครตัวแทนเขตกรุงเทพนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ร่วมกันสนับสนุนพรรคประชากรไทยของเรานะครับ ดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทย ผมแดนรัศกรว่าที่ ผู้สมัครสส เขตห้วยขวางพรรคประชากรไทย อยากจะเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สนับสนุนพรรคประชากรไทย เพื่อรับใช้ประชาชน
กราบสวัสดีสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ผมดร.ปิยเกียรติสาวิกัน นะครับ ได้ตัดสินใจที่จะมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกกับพรรค ประชากรไทย ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ มีชื่อเสียงมานานนะครับ เป็นพรรคการเมืองเก่าแก่จนเรียกได้ว่าเป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่งก็ได้ ซึ่งก็มีแนวนโยบายที่จะ สร้างความปลองดอง สร้างความสมานฉันท์เป็นการเมืองยุคใหม่รุ่นใหม่ที่จะ นำพาชาติไทยเราสู่ความสงบความมั่งคั่ง และก็ความ ยั่งยืนทั้งในทางเศรษฐกิจ แล้วก็ในทาง ความมั่นคงในทุกๆด้านเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอแนะนำตัวแล้วก็ฝากพรรคประชากรไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ